สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวัฒน์ วาทสุนทรกุล เลขที่สอง
ดิฉันนางสาวเมลิสา กินแก้วเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแจกแจงแบบทวินามค่ะ โจทย์นะคะ จากข้อมูลของศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรพบว่าความน่าจะเป็นที่รถยนต์แต่ละคันจะเปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้ามบริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าสุ่มรถยนต์ที่วิ่งผ่านป้อมควบคุมสัญญาณไฟจราจรบริเวณสี่แยกนี้มา เก้า คัน ข้อที่หนึ่งนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะพบรถยนต์เปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้าม สี่ คันค่ะ ข้อที่สองนะคะ จงหาความน่าจะเป็นที่จะพบรถยนต์เปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้ามมากกว่า หก คันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะ ถ้าเราให้ตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนรถยนต์ที่เปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้าม จากรถยนต์ที่วิ่งผ่านป้อมควบคุมสัญญาณไฟจราจรบริเวณสี่แยกนี้ สุ่มมาจำนวน เก้า คัน จะได้ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ค่ะ
ข้อหนึ่งนะครับ ความน่าจะเป็นที่พบรถยนต์เปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้ามเส้นทึบ สี่ คัน วิธีคิดนะครับ p x เท่ากับ สี่ จะเท่ากับ เก้า เลือก สี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง สี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง สี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง ห้า จะได้ค่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามแปดเก้า ครับ ข้อสอง ความน่าจะเป็นที่จะพบรถยนต์เปลี่ยนช่องทางเดินรถในพื้นที่ห้ามเส้นทึบมากกว่า หก คัน วิธีคิดนะครับ p x มากกว่า หก จะเท่ากับ p x เท่ากับ เจ็ด บวก p x เท่ากับ แปด บวก p x เท่ากับ เก้า เท่ากับ เก้า เลือก เจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง เจ็ด คูณ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง สอง บวก เก้า เลือก แปด คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง แปด คูณ ศูนย์จุดสองห้า บวกด้วย เก้า เลือก เก้า คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง เก้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง ศูนย์ ครับ จะเท่ากับ สี่สิบหก คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้า ยกกำลัง สี่ จะได้ค่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ